สวัสดีครับมาดูเจ๊แต๋วกันครับเจ๊แต๋วงวดประจำวันที่ วันที่อะไรนะ สิบเจ็ดมคครับ นะ สิบเจ็ดมค นี่ ผลงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วนี่ให้ให้บนนะไปออกล่าง นี่ให้ล่างไปบนนี่ ให้วิ่งล่างนะ ดูนี่กัน เนี่ย ให้บนแต่ไปล่าง แต่ถ้าเราซื้อลอตเตอรี่ยังไงก็ได้ไง ยังไงก็ได้ตังค์ ได้ตังค์แน่ๆอันนี้ วิ่งบนเม็ดเดียว เก็บได้โต๊ดเหมือนกันนี่ ตะวันทอง ชุดเดียว สามตัวชุดเดียวฟันธงชุดเดียว หน้านี้ มันเห็นสอง มานะทีแล้วนะ วงเดือนเก้าตัวเดียว นี่ เจ๊หวยนี่ก็เข้าดีเหมือนกันเจ๊หวย พวกเงินพวกเงินล่างแต่ไปบน นี่ นี่ให้ล่างไปบนนี่ให้บน ไปล่าง แจ็คพอตก็หลุดที่แล้วอ่างเปาก็หลุด อันนี้ก็หลุด ล็อกล่างแต่ขึ้นบน อันนี้ สอลายไทยนี่หลุดไปแล้ว งวดที่แล้ว จากที่เดินมาดีๆ มาดูงวดนี้กันครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดมคเนาะ นี่ครับ คิดอย่างเชียน เด่นสามกับหก นะ พลังลอตเตอรี่ให้บนศูนย์ ให้ล่างเจ็ด หมูอ้วน วิ่งสี่ วิ่งล่างสาม ไม่อะไร พ่อชีวมหา โยคี งวดที่แล้วล่างเข้านะ เศรษฐีพันล้านงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าเก้านะ เศรษฐีพันล้านงวดที่แล้วเข้าเก้าเลย อ่า นี่นักสู้นักวิ่ง งวดที่แล้วเข้าห้าหนึ่ง ท้ายสองตัวสี่ชุด เด่นสาม ตะวันทอง เด่นไปที่หกงวดนี้นะ สามตัวชุดเดียว ฟันทองชุดเดียวหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์เลยอ่ะ การ คุณเห็น เก้านะวันนี้ ไปที่เก้า บนเศรษฐี บนเศรษฐีงวดที่แล้วไม่เข้า งวดที่แล้วให้หนึ่งหนึ่งไปล่าง นี่ให้หก วงเดือนงวดที่แล้วให้เก้า เจ๊หวยงวดที่แล้วเข้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เม็ดเดียว เม็ดเดียวหก สองสามตัวมาตัวนี่ ฟันธงศึกล่าง หนึ่งสี่หก ชุดเดียวมั่นใจ บนสามเลย มั่นใจมาก อาจารย์ดัง งวดที่แล้วหลุด เฮ้ยแน่แน่ เฮ้ยแน่ๆก็ไม่เข้างวดที่แล้ว โอ้ยทิปงวดที่แล้วก็หลุดยกทิปเนี่ย แจ็คพอตแตกอ่ะ อ่างเปา สอลายไทยวันนี้จะกลับมาเดินไหม สองสี่ สองสี่บอลนะ แต่เข้าล่างไปหลายงวดแล้ว ล็อกล่างงวดที่แล้วไปบอลเก้าศูนย์ นาทีทองงวดที่แล้ว งวดที่แล้วไม่เข้าเด้อ เข้าแต่เลขเด่นห้าตัวเดียว บนล่างวงจรตัวเกิด โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ